สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องอ่าสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะหลังจากที่ว่า มัดแขนแล้วก็เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะพี่น้องเพิ่นก็ อ่า ลงทุนบัดเดียวก็ได้ได้กำไรให้เลยเนาะพี่น้องเนาะก็สิพากันมากินข้าวกินน้ำบัดนี้
หมูไอ้พวก
หมูน่ะนี่จะบ่กินหมูบ่
เอาพี่นางค่ะมาพี่ มันบ่มีแล้วก็มากินยังถั่วบ่ถึงกัน มีแต่อะไรเด้ออะไรเด้อ
ผักยัง ผักแก้มบ่นี่ฮะ ผักกาดผัก ขาวทองเนาะ
ผักกาดผักขาวทอง มีอยู่
แบบบ่ใส่กระโตกเลยเนาะนี่เนาะ ข้าวยายข้าว กินเลย
ความหาแรงไป
อันนี้ก็สิเป็นสวมเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นเนาะพี่น้องเด้เจ้าสาวก็ได้เนาะได้ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง แน่ใหญ่เป็นสาวเลยผม มาอยู่บ้านห้วยยางเด้อบัดนี้ เพิ่นสิมาอยู่บ้านห้วยยางแล้วนะพี่น้อง เป็นสาวบ้านห้วยยางแล้วบัดนี้ เพิ่นก็พากันกินข้าวเนาะพี่น้องหลังจากที่อ่ามัดแขนเนาะหรือว่าผูกแขนหับเอาไผ่นั่นแหละ อาหารการกินก็สิมีอ่าลาบหมูแล้วก็ซั่วไก่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็พากันกินข้าวเนาะพี่น้อง ใช่น่าจะซั่วไก่ แซ่บบ่ดำ ผู้ขี้ดื้ออารมณ์ใส่ไพ่เด้พี่น้องนี่ เดตีนเพิ่นก็ดีเติบไปได้เนาะ อะไรฮะ งาน บ่บ่ให้เบิ่งมันว่าให้กินข้าว
กินบ่มาแล้ว
บ่มีคนปากเนาะกินข้าวแล้วบัดนี้
มากินนี่แซ่บๆไหม
เออ
เขาเงียบอ่ะ แนวอันปะ แต่น้ำมันเนาะ อืมมันเลยดีเลย
มีแต่น้ำมันเนาะ
มันมูมัน
ระวังผิดกรรมเด้อแม่ลูกอ่อน
ไอ้ ซิวเอาบ่ซิวเอาบ่
เห็นไหมว่าปลากระสอบกระซังยังเนาะ
อืม กินแล้วบ่
เห็น กินแล้วกับมือติดกันไม่ใช่
กินยัง
กับ
ยังมือติดกัน
กินชาเขียว
เลือด เออ
กินชาเขียวกับพิษบ่
พริกและสา
เออแม่นเนาะ
พอซื้อในหลักสามเลยแล้วขอยก็มากิน มือขอยติดกันไม่ใช่เหรอ
อันเลย
มันเป็นพิษยังพิษธรรมชาติ
เอ้า
เออ
ตะบิดกับบอกกินเนาะอีใหญ่ว่าถือเมื่อให้กูแน่กูไปเลาะเฮ็ดบดก่อน
ไว้ดูดอดบ่
อดบ่ได้เลยเนาะ ถือเมื่อแล้วก็เอาแรกตามทางมันคือหายถือแต่
หนัง
ดูดซะบ่
มันเนาะ
ตอนนี้ก็กินข้าวกับพากันอีเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
ไหวเลยลูก
อิ่มแล้วบ่
เอาแซ่บ อิ่มแล้วเขามาจบเลย เอา
แซ่บแซ่บยังวะ
ไก่เอ้ยวานนี่ เอาเข่านักคอมันกูดูฮุบมันถ่าอยู่มาแล้วทุกปัดมาถามหา
แม่นบ่กินข้าวได้นี่
แล้วจะว่าติดข่าวนั่นนี่ละวะติดข่าวในเฮือน
ข้าวเอาเอง คนก็เลย อืม แซ่บ ข้าวเอง
หอมเนาะ
<laughs> ข้าวก็เอาบ่เหลือ <laughs> หลังจากที่กินแล้วแล้วพี่น้องก็ย่างลงเมื่อแล้วเนาะบัดนี้ <laughs> แม่สลงจักไปเอาไปจัง <laughs> กินแล้วแล้วก็ มีแนวอยากได้พี่น้องเอ้ยโห พักก็เจ้าอันกินบ่เบิดหั่นแหละพี่น้อง เพิ่นสงสัยเพิ่นมักผักกาดตด <laughs> กับข้าวข้าวละหอมแท้เนาะ
ข้าวข้าวหอมมากินนะ
อืม
ข้าวกับข้าวแซ่บแล้วข้าว
ข้าวอันนี้ฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้เทื่อเดียวเทื่อที่สองหนึ่งบ่ได้
บ่เฮาก็มาข้าวเดียวเฮาก็หนึ่งจังบ่ได้
ข้าวอันนี้คนพวกคนเป็นเบาหวานกินบ่ได้เบาหวานขึ้น
ไปเฉพาะแต่คนอ้วนนี่
เออ แล้วให้แล้วหน้าละพี่น้องเอ้ยกะ ขอบ่าวขอสาว แล้วก็มีงานต่องานแต่งนั่นแหละ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ คนก็ยังเงียบๆเนาะพี่น้องบ่มีฮอดคนเนาะเขาเจ้านอนอยู่หน้ายังบ่ทันได้เข้ามาพี่น้อง
ตกใจตกดาวคน เอาให้สลาดมือตกไห่ มันบ่เลือ
มันสิแบ่งละลาย
มันบ่เลืออันหยังนี่แหละ
มีหยังหมูนะ
อืมคุณสิแบ่งละลายปันหมูกินนำ
นั่นแหละเนี่ย
มีแต่น้ำมันมันเนาะ
บ่เบิดนะ มันต้องเรืออันหยังนั่นเลยเหรอ ลา
สิแบ่งละลายให้หมูกินให้มันเบิด
ทอดเนาะเจ้าคือบ่ทอดเห็ดเขียบหมูเนาะ น่าสิแซ่บเขียบหมู
ทำตัวประกอบนะเฮ้ย
แซ่บอยู่หมูเห็ดซอยเชียนบางๆนะเว้ยที่มันแห้งไว บ่าวบอกบ่าวพร
หลังจากที่เฮาก็ได้มาแต่มัดแขนเนาะพี่น้องก็พาไปเบิ่งอ่า เจ้าสาวเนาะเพิ่นเข้าเฮือนหอแล้วก็ กินข้าวสามัคคีเนาะพี่น้องเพิ่นของอาหารการกินเพิ่นก็สิมีอ่า อ่าลาบซี้นหมูเนาะพี่น้องก็สาวบิวก็บ่ได้กินลาบซี้นหมูตั้งแต่โดนๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย ก็ได้กินมื้อนี้เนาะก็ถือว่าแซ่บหลายพี่น้องกับ ฮีตคองประเพณีเพิ่นก็อาจสิบ่คือกับเฮาเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนต่างบ้านเนาะแต่ว่าแขวงเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าบ้านเพิ่นก็อยู่บ้าน คอนแต้เนาะพี่น้องก็ออกจากบ้านสาวบิวไปก็บ่โดนปานใดก็ฮอดบ้านเพิ่นเนาะ ก็ เพิ่นก็มาอยู่มาอยู่เฮือน แม่ย่าแหละพี่น้องเพิ่นก็ มีลูกหนึ่งเนาะลูกเพิ่นก็ใหญ่เป็นใกล้เป็นสาวแล้วแหละพี่น้องก็ได้กำไรเนาะ <laughs> ได้กำไรเพิ่นก็ได้ เอาเมียอ่าเอาเมียทันทีก็ได้กำไรซ้ำพี่น้องเอ้ย ก็ ผู้อ่าเจ้าบ่าวเพิ่นก็บ่เคยมีเมียแหละพี่น้อง เพิ่นก็สิได้เมียคนนี้เป็นคนแรกนั่นแหละแต่ว่าเมียเพิ่นเป็นเมียแม่ฮ้างลูกหนึ่งเนาะพี่น้องก็ถือว่า ได้กำไรดีเนาะพี่น้อง ก็ล่มพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ได้เนาะ ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวเนี่ยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจสาวบิวไปเลยทางผู้ชม